บทที่ 1525 เฉินผิงก้าวเข้าไปใกล้ฟ่านเจียง ซึ่งขดตัวอยู่ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว การฝึกฝนให้ถึงระดับของเขาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขากำลังจะสูญเสียทุกสิ่งให้กับคนอื่น และชีวิตของเขาก็ตกอยู่ในอันตราย ไม่ อย่า ฉันยังมีนิกายฝึกฝนทักษะสายดำใหญ่ๆ อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาและฉันรู้จักวัตถุโบราณหลายแห่ง หากคุณไม่ฆ่าฉันฉันจะบอกคุณทุกอย่าง ฟ่านเจียงวิงวอนขอความเมตตาจากเฉินผิง ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกลัวความตายมากขึ้นเท่านั้น เฉินผิงไม่อยากปล่อยฟ่านเจียงไป แต่เมื่อได้ยินฟ่านเจียงพูดถึงวัตถุโบราณหลายแห่ง หัวใจของเขาก็สั่นสะท้าน เมื่อเห็นแววตาลังเลของเฉินผิงฟ่านเจียงก็รู้ว่าคำพูดของเขาได้ผล จึงพูดต่อ นั่นมันเก่าแก่นับพันปีเลยนะ ไม่มีใครรู้ที่อยู่ของมันนอกจากฉัน ถ้าคุณไม่ฆ่าฉันฉันยินดีช่วยคุณตามหา เฉินผิงหยุดพูดสถานที่ซากปรักหักพังโบราณอายุนับพันปี ดึงดูดความสนใจของเฉินผิงอย่างแท้จริง ลองคิดดูแค่จากเมืองสวรรค์เฉินผิงก็บุกทะลวงได้ตั้งสองแดนแล้ว ถ้าเขาค้นพบซากปรักหักพังโบราณสักสองสามแห่ง พลังของเขาเองจะยิ่งเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม ถ้านายไม่ดูดซับพลังของเขา นายก็กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ไร้พลังยุทธไปเสียแล้ว เช่นนี้นายจะรู้จักซากปรักหักพังพวกนั้นไปหาพระแสงอะไร ณ จุดนี้ท่านชวีเตือนเขาเบาๆ เฉินผิงสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความตกใจ เขาลืมไปว่าตัวเองได้เผาผลาญเลือดและแก่นแท้ หากไม่ดูดซับพลังของฟ่านเจียง เขาก็คงไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้เลย ต่อให้เจอซากปรักหักพังโบราณเหล่านั้น แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร เมื่อคิดได้เช่นนี้ เฉินผิงก็ตบหัวฟ่านเจียงด้วยฝ่ามือข้างหนึ่ง แล้วใช้ทักษะควบแน่นหัวใจ และเริ่มดูดซับพลังของฟ่านเจียงอย่างต่อเนื่อง ถ้านายดูดซับพลังของเขา นายสามารถไว้ชีวิตเขาได้ และนายก็ยังหาที่อยู่ของซากปรักหักพังโบราณได้ ใช่ไหม ท่านชวีขอให้เฉินผิงดูดซับพลังของฟ่านเจียงเท่านั้น ไม่ใช่ชีวิตของเขา นี่ ถ้ามาดูดพลังของเขาไปเขาก็จะกลายเป็นศพแห้งตายไม่ใช่เหรอ เฉินผิงมองท่านชวีด้วยความประหลาดใจ ตอนนี้เขาควบคุมมันไม่ได้เลย พลังมหาศาลของทักษะควบแน่นหัวใจนั้นมากเกินกว่าที่ฟ่านเจียงจะต้านทานได้ หลังจากดูดซับพลังทั้งหมดแล้วเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงฉันมีทางของตัวเอง ท่านชวีกล่าวพลางผลักดันเฉินผิงให้ดูดซับพลังของฟ่านเจียงอย่างเงียบๆ ฟ่านเจียงรู้สึกเพียงพลังในกายแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆก่อนจะเข้าสู่ร่างของเฉินผิง ใบหน้าของฟ่านเจียงดูร้ายเห็นได้ชัดว่าเขากำลังเจ็บปวดอย่างมาก ในไม่ช้าร่างกายของฟ่านเจียงก็เล็กลงเรื่อยๆ และในที่สุดก็หดตัวลงเหลือครึ่งหนึ่งของขนาดเดิม เฉินผิงถอนหายใจยาวกระแสพลังชี่เริ่มไหลเวียนในตันเถียนอีกครั้ง จอมยุทธชั้นยอดช่างพิเศษเสียจริง เฉินผิงกำหมัดแน่นสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่เมื่อมองไปที่ฟ่านเจียงเขาก็พบว่าฟ่านเจียงหยุดหายใจไปแล้ว ตาย เฉินผิงมองท่านชวีและถามด้วยความงุนงง ท่านชวีบอกว่าเขามีทางแต่ฟ่านเจียงก็ยังตาย เขายังไม่ตาย ท่านชวีส่ายหน้ามองเห็นแสงสีขาว จางๆลอยออกมาจากมือของท่านชวีปกคลุมร่างของฟ่านเจียงในทันที ไม่นานหมอกสีดำก็พวยพุ่งออกมาจากร่างของฟ่านเจียง และในที่สุดหมอกสีดำก็แปลงร่างเป็นมนุษย์ กลายเป็นฟ่านเจียง แสงสีขาวโอบล้อมฟ่านเจียงทำให้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แกตั้งใจจะฆ่าฉันให้สูญสิ้นเลยหรือ ฟ่านเจียงคำรามแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความกลัวไม่รู้จบ ในเวลานี้ฟ่านเจียงได้กลายเป็นวิญญาณแล้ว ฟ่านเจียงรู้ว่าเขาจะต้องตายเขาจึงเก็บร่องรอยวิญญาณไว้ และวางแผนใช้โอกาสนี้หลบหนี แต่เขาไม่คาดคิดว่าท่านชวีจะมองทะลุและดักจับเขาไว้ได้ หากแม้แต่ร่องรอยวิญญาณนี้หายไป ฟ่านเจียงก็คงจะหายไปจากโลกนี้จริงๆ ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่กำจัดวิญญาณของแก ฉันจะควบคุมแกเอง แกควรรู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไป ตราบใดที่แกทำได้ดี ฉันจะหาร่างให้แกเองและปล่อยให้แกฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ท่านชวีกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ บทที่ 1526 ฉันรู้ ฉันรู้ ฟ่านเจียงพอยักหน้าซ้ำๆก่อนจะหันหลังกลับและคุกเข่าลงต่อหน้าเฉินผิง ฉันยินดีที่จะติดตามคุณเฉินไปช่วยค้นหาซากปรักหักพังพวกนั้น เฉินผิงจ้องมองวิญญาณของฟ่านเจียงด้วยความตกตะลึง ราวกับอยู่ในความฝัน เฉินผิงเก็บเขาไว้เถอะเผื่อนายต้องการเขาในภายหลัง ท่านชวีกล่าวกับเฉินผิง เฉินผิงพยักหน้าเปิดวงแหวนเก็บของและเก็บวิญญาณของฟ่านเจียงไว้ในวงแหวนโดยตรง เฉินผิงไม่ยอมให้ฟ่านเจียงอยู่ในร่างของเขา ท่านชวีขอบคุณครับ เฉินผิงกล่าวพลางมองท่านชวีด้วยความขอบคุณ ท่านชวียิ้มจางๆแล้วกล่าวว่า หากนายใช้สามัญสำนึกและไม่หุนหันพลันแล่นในอนาคต นั่นจะเป็นคำขอบคุณที่ฉันจะมอบให้นายอย่างสุดซึ้ง พูดจบท่านชวีก็โบกมือเรียกเฉินผิงให้ออกไป เขายืนเอามือไพล่หลังไม่ได้ขยับตัว แต่ทันใดนั้นร่างของเขาก็ปรากฏขึ้นห่างออกไป100 เมตรแล้ว เฉินผิงมองร่างของฟ่านเจียงอีกครั้ง ก่อนจะหันหลังเดินไปยังหุบเขาเทพยา ไม่นานหลังจากเฉินผิงจากไปจูจื้อซานก็มาถึงพร้อมกับเสื้อคลุมทองแดงดำ3ตัว เมื่อเห็นร่างมัมมี่ของฟ่านเจียง ดวงตาของจูจื้อซานเบิกกว้างใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึง นี่ ฟ่านเจียงนี่ตายแล้วจริงๆเหรอ จูจื้อซานกล่าวด้วยความประหลาดใจ เสื้อคลุมทองแดงดำทั้ง3ตนก็ตกตะลึงเช่นกัน พวกเขาได้ยินเกี่ยวกับความสามารถของฟ่านเจียงมานานแล้ว และตอนนี้เขาถูกเฉินผิงสังหารพลังของเฉินผิงช่างน่ากลัวเสียจริง ถือกลิ่นลมหายใจเผาไหม้แก่นแท้ ทันใดนั้นเสื้อคลุมทองแดงดำก็ขมวดคิ้วและพูดขึ้น คนอื่นๆก็รีบหลับตาลงและรู้สึกถึงมัน ใช่มีคนที่นี่เผาโลหิตจริงๆ ลมหายใจนี้น่าจะเป็นของเฉินผิง เสื้อคลุมทองแดงดำอีกคนหนึ่งกล่าว เมื่อจูจื้อซานได้ยินเช่นนี้สีหน้าตกใจของเขาเพิ่งแสดงออกถึงความยินดีเล็กน้อย ดังนั้นเฉินผิงจึงเผาโลหิตของเขาและเพิ่มพลังเพื่อสังหารฟ่านเจียง จูจื้อซานถามอย่างรีบร้อน ด้วยพลังของเฉินผิงเขาคงสู้ฟ่านเจียงไม่ได้หรอกต่อให้เผาแก่นแท้แล้วใช้กำลังเพิ่มพลังก็ไม่มีทางเอาชนะฟ่านเจียงได้แต่ตอนนี้ฟ่านเจียงตายไปแล้วเฉินผิงก็คงไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่หรอก ถึงเขาจะไม่ตายแต่ตอนนี้เขาก็พิการแล้วถ้าเราหาที่อยู่เจอเขาคงถูกจับได้ง่ายๆชายในชุดคลุมทองแดงดำกล่าว เยี่ยม ฉันจะส่งคนไปสืบหาเฉินผิงดูว่าเขาตายหรือยัง จูจื้อซานกระพริบตาก่อนจะหันหลังเดินจากไป ส่วนร่างของฟ่านเจียงพวกเขาไม่สนใจแม้แต่น้อย ตระกูลหลงในจิงตู ข่าวที่ว่าเฉินผิงเผาแก่นโลหิตของเขาและสังหารฟ่านเจียงแพร่กระจายไปยังตระกูลหลงอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดตระกูลหลงก็เป็นสมาชิกพันธมิตรบูเช่นกันและจูจื้อซานก็จะไม่ปิดบังพวกเขา เมื่อหลงจิงกัวได้ยินข่าวนี้สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป ทราบไหมว่าฟ่านเจียงมีข่าวลือว่าเสียชีวิตไปเมื่อ 20 ปีก่อนแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะถูกพันธมิตรบูกักขังไว้ตลอดเวลาเยี่ยงนี้ เห็นได้ชัดว่าความลับของพันธมิตรบูลึกซึ้งมากจนอาจมีหลายสิ่งที่สมาชิกเหล่านี้ไม่รู้ อย่างไรก็ตามเฉินผิงได้ใช้พลังเผาแก่นแท้ของเขาอย่างสุดกำลังและถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่ตายพวกเขาก็จะพิการ หลงจิงกัวรีบบอกข่าวดีกับหลงเซียวแต่หลังจากได้ยินข่าวนี้สีหน้าของหลงเซียวก็ดูแย่ยิ่งนัก เซียวเอ๋อเฉินผิงเผาแก่นแท้ของเขาอย่างสุดกำลังเพื่อใช้พลัง และตอนนี้เขาก็กลายเป็นคนพิการไปแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่ตายก็ตาม นายควรจะดีใจ หลงจิงกัวกล่าวกับหลงเซียว พ่อครับ ตราบใดที่ผมยังไม่เจอเฉินผิง ผมก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้นต่อให้เฉินผิงจะฝืนใช้กำลังเพิ่มพลัง ผมก็เกรงว่าเขาจะฆ่าฟ่านเจียงไม่ได้ แต่ตอนนี้ฟ่านเจียงตายไปแล้ว ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าพลังของเฉินผิงเหนือกว่าที่เราคิดไว้ หลงเซียวกำหมัดแน่นฟ่านเจียงเคยเป็นจอมยุทธชื่อดังเมื่อ 20 ปีก่อน ไม่มีใครรู้เลยว่าพลังของเขาตอนนี้ถึงระดับไหนแล้ว บทที่ 1527 บัดนี้เฉินผิงได้เพิ่มพละกำลังและสังหารฟ่านเจียงอย่างโหดเหี้ยม สถิติอันน่าสะพรึงกลัวนี้จึงไม่อาจเทียบเคียงได้อีกต่อไป ท่านพ่อผมต้องฝึกฝนอย่างสันโดษ หลงเซียวสูดหายใจเข้าลึกดวงตา ฉายแวววาว ดุจแสงวาบที่น่าสะพรึงกลัว ตอนนี้เขามีแขนข้างเดียว ดังนั้นเขาจึงต้องฝึกฝนให้หนักกว่าคนอื่น หลงจิงกัวมองหลงเซียวแล้วตบไหล่หลงเซียวเบาๆ เอาล่ะ ตอนนี้เฉินผิงไม่เป็นปัญหาแล้ว หากเจ้าได้เลื่อนขั้นเป็นมหาประมุข ตระกูลหลงของพวกเราจะต้องกอบกู้เกียรติยศคืนมาอย่างแน่นอน มหาประมุข หลงเซียวยิ้มเย็นชา เป้าหมายของผมคือการเป็นเซียนยุทธ ในเวลานี้ที่พันธมิตรบูจิงตู หลังจากจูจื้อซานกลับมา เขาก็ส่งคนไปค้นหาที่อยู่ของเฉินผิงทันที โดยเฉพาะบนเส้นทางสู่หุบเขาเทพยา บัดนี้เฉินผิงไม่ว่าจะเป็นหรือตายก็ไม่ใช่ภัยคุกคามต่อพันธมิตรบูของเราอีกต่อไป ในที่สุดฉันก็โล่งใจแล้ว จูจื้อซานถอนหายใจยาว เป็นเพราะเฉินผิงที่ทำให้เขาเสียแขนข้างหนึ่ง และเกือบจะเสียตำแหน่งผู้นำพันธมิตรไป ตอนนี้เฉินผิงพิการแล้ว แม้จะไม่ตายจูจื้อซานก็สามารถนอนหลับได้อย่างสงบสุขได้ในที่สุด พวกคุณคิดว่าเฉินผิงฆ่าฟ่านเจียงจริงหรือ ทันใดนั้นหนิงจื้อก็เดินออกมาจากด้านหลังอย่างช้าๆ เมื่อเห็นหนิงจื้ออารมณ์ที่ผ่อนคลายของจูจื้อซานก็กลับกลายเป็นกังวลอีกครั้ง ไม่รู้ทำไมแต่ในช่วงเวลานี้จูจื้อซานมักจะรู้สึกซีเรียสทุกครั้งที่เผชิญหน้ากับหนิงจื้อ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นหัวหน้าพันธมิตร และหนิงจื้อเป็นเพียงรองหัวหน้า แต่จูจื้อซานกลับกลัวที่จะพบหนิงจื้อ พวกเราไปที่เกิดเหตุและเห็นว่าฟ่านเจียงตายแล้ว ถ้าไม่ใช่เฉินผิงที่ฆ่าเขาใครกันจะฆ่าเขาได้ ถามพวกเขาทั้งสามคนได้เลย ยังมีลมหายใจโลหิตและแก่นแท้ของเฉินผิงเผาไหม้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ น่าจะไม่นานหลังจากการต่อสู้ จูจื้อซานกล่าว ใช่เรารู้สึกถึงลมหายใจโลหิตและแก่นแท้ที่เผาไหม้ของเฉินผิงณจุดเกิดเหตุ วิธีเดียวที่เฉินผิงจะฆ่าฟ่านเจียงได้ก็คือวิธีนี้ ไม่เช่นนั้น เขาคงสู้ฟ่านเจียงไม่ได้ ชายในชุดคลุมทองแดงดำอธิบาย ต่อให้เฉินผิงเผาผลาญโลหิตและแก่นแท้ของเขา เขาก็ยังหาเป็นคู่ต่อสู้ของฟ่านเจียงได้ ฟ่านเจียงต้องถูกฆ่าโดยคนอื่นแน่ๆ หนิงจื้อหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วพูดว่า ใคร ใครในจิงตูจะช่วยเฉินผิงฆ่าฟ่านเจียง จูจื้อซานถามอย่างไม่อยากจะเชื่อ ท่านชวี่ หนิงจื้อพูดช้าช้า เมื่อได้ยินคำว่า ท่านชวี่สามคำนี้ จูจื้อซานก็ตัวสั่น เป็นไปไม่ได้ท่านชวี่จะช่วยเฉินผิงฆ่าฟ่านเจียงได้อย่างไร อีกอย่างเรามีคนอยู่ทุกคนทุกแห่งแล้ว ท่านชวี่ยังไม่ออกจากศูนย์พิทักษ์ธรรมเลยไม่ใช่เหรอ จูจื้อซานรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ ฉันจะรีบรายงานเรื่องนี้ทันที ถ้าท่านชวี่ลงมือกับฟ่านเจียงจริงๆ นั่นก็แสดงว่าเฉินผิงไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิการแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กับเฉินผิง หนิงจื้อกล่าวพลางหันหลังเดินจากไป จูจื้อซานงุนงงพึมพำกับตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้อย่างไร เฉินผิงเผาผลาญแก่นโลหิตของเขาไปแล้ว ถึงจะไม่ตายเขาก็ต้องพิการอย่างแน่นอน จูจื้อซานไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่หนิงจื้อพูด เขาไม่อยากให้เฉินผิงกลายเป็นฝันร้ายของเขาอีก หุบเขาเทพยา ทุกคนล้อมรอบเฉินผิงด้วยสีหน้าเปี่ยมสุข เฉินผิงถูกทิ้งให้รับมือกับเสื้อคลุมทองแดงดำเพียงลำพัง ซึ่งทำให้ทุกคนในหุบเขาเทพยากังวลอย่างมาก โดยเฉพาะเซียวรุ หากเกิดอะไรขึ้นกับเฉินผิงเธอคงไม่รอด เฉินผิงจึงไปยังลานประลองเพื่อช่วยเหลือเธอ เมื่อเห็นเฉินผิงกลับมาเซียวรุก็ดีใจมาก แต่คราวนี้เฉินผิงกลับไม่มีความสุขคราวนี้เขาได้เห็นความน่าสะพรึงกลัวของพันธมิตรบูอย่างแท้จริง หากท่านชวีไม่ปรากฏตัวขึ้นมาเฉินผิงคงตายไปนานแล้ว